ธีระศักดิ์ฟาร์ม สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูการเพาะอนุบาลลูกหอยเชอรี่แบบง่ายๆ ครับ ก่อนอื่นผมก็จะไปเก็บไข่หอย ที่แม่หอยเขาไข่ไว้ตามเสา ตามต้นไม้ที่อยู่ในน้ำ เก็บมาไว้ตามตะกร้ารวมกัน แบบนี้เลยครับ ให้เฮายกขึ้นไว้เหนือน้ำเด้อครับ เพราะป้องกันบ่ให้ปลามากิน นี่ก็คือสาเหตุ เป็นหยังหอยต้องมาวางไข่บนที่สูงเหนือน้ำ ก็เพราะป้องกันบ่ให้ไข่ถูกปลากินนั่นเอง พอเฮาเก็บไข่ไว้แบบนี้ กะจะใช้เวลาประมาณ 1 ถึง 2 สัปดาห์ ไข่ก็จะเริ่มแตกเป็นตัวแบบนี้เลยครับ การดูแลรักษาลูกหอยกะบ่ยากครับ มีแต่ป้องกันศัตรู เช่น นก ปลา มด ที่จะมาคอยกินลูกหอยนั่นเองครับ แค่นี้ก็ได้ลูกหอยเยอะๆ แล้วครับ เพื่อเอามาเลี้ยงในกระชังหอยต่อไปเลยครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนครับ